คำที่สำคัญที่สุดคือคำว่าที่นี่และเดี๋ยวนี้ เพราะคำคำนี้จะเตือนใจให้ชีวิตเราอยู่อย่างตื่นรู้ และอยู่อย่างไม่ประมาท การ์ดไม่ตกนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับ Bella ลูกสาวป้าหมอค่ะ ในช่องโหราพยากรณ์ชีวิตค่ะท่านผู้ชม สำหรับวันนี้นะคะ Bella ก็ขอออกหน้านิดนึงนะคะ ไม่ได้ออกหน้านานมากเลยนะคะ <laughs> ก็สำหรับวันนี้นะคะ Bella จะมาเสนอเกี่ยวกับเรื่องของ การกระตุกตานั่นเองค่ะ คือกระตุกตาซ้ายกระตุก ตาขวา เหมือนในคำโบราณที่เขาว่าสาขวาร้ายซ้ายดีนั่นเองค่ะ ถ้าเป็นขวาเนี่ยจะข่าวดี ข่าวร้าย ถ้าเป็นซ้ายจะข่าวร้ายหรือข่าวดีอะไรกันแน่นะ ที่คำโบราณเขาว่ากันไว้นะคะ ว่าการกระตุกตาเนี่ย มันบอกเหตุได้ด้วยนะคะ แล้วก็บอกเหตุได้ตามช่วงเวลาด้วย แต่ว่าในตามของแพทย์และตามวิทยาศาสตร์นะคะ เขาบอกว่าการกระตุกตาเกิดจากอาการเกร็งของหนังตาเรานั่นเองค่ะ อาจจะเกิดจากหลายสาเหตุนะคะด้วยกันนะคะ ก็อาจจะเป็นการพักผ่อนไม่เพียงพอ โรคเครียดก็ได้นะคะ แล้วก็อดหลับอดนอนก็ได้ด้วยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเรารักษาโดยการที่พักผ่อนให้เพียงพอนะคะ แล้วก็ไม่มีอาการเครียดใดๆ ก็จะหายจากโรคนี้ไปค่ะ แต่นั่นเลยค่ะ แต่ตามคำโบราณเขาก็บอกไว้ว่า ขวาร้ายซ้ายดี บอกข่าวดีบอกข่าวร้าย มันเป็นยังไงกันนะ วันนี้ค่ะ Bella ได้รวบรวมมาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันด้วยนะคะ ตามหลักโหราศาสตร์ไทย ถ้าอย่างนั้นไม่รอช้าค่ะ เราไปดูกันเลยนะคะ ว่ากระตุกตาในช่วงเวลาไหนจะเป็นข่าวดี จะเป็นข่าวร้ายกันค่ะ ไปดูกันเลยนะคะทุกคน แต่ก่อนที่จะไปดูนะคะ Bella ก็ขอกำลังใจค่ะ ถ้าคลิปนี้ดีมีสาระขอกำลังใจกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ Bella ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันค่ะ ถ้าอย่างนั้นเราไปชมกันเลยค่ะ เรามาดูกระตุกตาในช่วงเช้ากันนะคะ ช่วงเช้าคือตื่นนอนใกล้รุ่งนั่นเองค่ะ ถ้าเกิดว่าเปลือกตาซ้ายกระตุกนะคะ เขาบอกว่าจะมีวันนั้นนะคะ จะมีปากเสียงทะเลาะวิวาท หรือมีเรื่องเดือดร้อนเข้ามาถึงตัวนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ ในเปลือกตาด้านขวานะคะ ถ้ากระตุกตาด้านขวาเนี่ยจะมีญาติมิตรที่อยู่ต่างแดนหรือว่าที่ไกลๆนะคะ จะมาหาเรานั่นเองค่ะ ตากระตุกในช่วงสายๆนะคะ เวลา 9 นาฬิกาถึงเที่ยงวันค่ะ เขาบอกว่าถ้าเปลือกตาซ้ายกระตุกนะคะ จะมีเรื่องไม่ดีไม่งามเกิดขึ้นในครอบครัวของคุณนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ มาที่ตาขวาบ้างนะคะ กระตุกตาขวา ญาติมิตรที่อยู่อาศัยต่างแดนที่ไกลๆนะคะ จะนำโชคลาภมาให้คุณนั่นเองค่ะ เรามาดูตากระตุกในช่วงบ่ายกันบ้างค่ะ ระหว่างเวลา 13 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกานั่นเองค่ะ เขาบอกว่าถ้าเปลือกตากระตุกด้านซ้ายนะคะ จะมีเพศตรงข้ามพูดถึงคุณค่ะ และยังเดินทางมาหาคุณด้วยนะคะ และต่อไปค่ะ เปลือกตาด้านขวานะคะ เขาบอกว่าสิ่งที่คิดไว้เนี่ย จะเป็นจริงตามความ ประสบความสำเร็จตามที่คุณตั้งเอาไว้เลยนะคะ แสดงว่าช่วงบ่ายเนี่ยมีทั้งข่าวดีทั้งหมดเลยนะคะ ไม่มีข่าวร้ายเลยนะ ช่วงบ่ายเนี่ย ต่อไปค่ะ เรามาดูตากระตุกในช่วงเย็นกันบ้างค่ะ ระหว่างเวลา 17 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกานั่นเองค่ะ ตากระตุกทางด้านซ้ายนะคะ เขาบอกว่าจะมีญาติหรือเพื่อนสนิทเรานี่นะคะ ที่อยู่ห่างไกลออกไปจะเดินทางมาเยี่ยมนั่นเองค่ะ แล้วต่อไปนะคะ เป็นตาด้านขวาเราจะพบญาติหรือว่ามิตรสหายที่จากกันไปนานมากๆอะค่ะ จะเจอกันแบบกระทันหันแบบไม่คาดคิดค่ะ เรามาดูตากระตุกในช่วงกลางคืนกันบ้างค่ะ ตั้งแต่เวลา 19 นาฬิกาเป็นต้นไปนะคะ การเขม็นตาข้างซ้ายนะคะ เขาบอกว่าจะมีข่าวดีในช่วงตอนเช้าของวันรุ่งขึ้นนะคะ หรืออาจจะมีลาภจากการงานเอามาให้นั่นเองค่ะ แล้วก็กระตุกทางด้านขวานะคะ จะเกิดเรื่องทะเลาะวิวาท ทะเลาะเบาะแว้งกับคนในครอบครัวนั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับความเชื่อทางด้านการตากระตุกนะคะ ที่เอามาฝากกันนี้มีทั้งในด้านของวิทยาศาสตร์ ที่อาจจะเกิดโรคบางอย่างจนทำให้เกิดอาการได้นะคะ จนไปถึงในแง่ของด้านโหราศาสตร์ค่ะ โดยที่คนโบราณได้ทำนายความหมายที่เกิดขึ้นในแต่ละช่วงเวลาเอาไว้นะคะ ทางนี้ก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อของแต่ละคนนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรก็ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ แล้วคลิปต่อๆไปจะเป็นอะไรก็รอติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ Bella ก็ขอมาขอกำลังใจค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ Bella ด้วยนะคะ เพื่อ Bella จะได้มีกำลังใจค่ะ ในการทำคลิปต่อๆไปให้ทุกท่านได้รับชมกันอีกนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ให้ Bella ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ